ไม่ ถ้ากินมาทาย ก็มีแต่ตัวบักใหญ่เอา
ไป เอาจังซี่ ตัวลง วานอันกลางมองรอบๆ วานรอบๆ รอบ พวกอากาศ
วันนี้พามาจับปลานะคะ ปลาทับทิม ที่เลี้ยงไว้ที่บ่อ
ตัวร้อยไปเลย
ตามพี่ชายไปหว่านปลานะคะ ก็จะหว่านปลาทับทิมมาให้กิน ดูฝีมือแกว่าจะได้กี่ตัวนะ
เราจะล้อมัน ปลามันก็เริ่มฉลาดแล้วมันไม่มาแล้ว <laughs> มันรู้ว่าจะดักเอามัน
พี่ชายกำลังเตรียมแหที่จะหว่านปลานะคะ ตอนนี้
ถ้าหวานไม่เป็นมันก็ไม่กลาง เราก็ไม่ถนัดด้วย เอา
ลองดูฝีมือพี่ชายนะคะ <laughs> หวาน
หวานอาหารลงหน่อย
นะ
เริ่มฉลาดแล้วไม่มาแล้ว พอละ คราวนี้ ไม่มา หวานบ่ค่อยออกเลยเว้ย
เดี๋ยวสิหว่าน ถ้าหว่านบ่ออกก็ลองดู
โอ้ย
<laughs>
เนี่ยมันดีห้างแบบ
เจ้าตุ๊กติ๊กจะลงจับปลาด้วยนะคะ
ลงเลย น่ะนี่ยังเหี้ยอยู่นี่บ่
หมาดำชื่อเจ้าตุ๊กติ๊ก
เหี้ยหน่อยๆนึง เหมือนมืออาเซีย
อันนี้คือการหว่านปลารอบสองนะคะ
ไปบ้านไกลมัน มีอันนั้น
เราจะได้ไหม รอบแรกไม่ได้แล้วนะ
นี่ มันบ่บ้านไกล บ้านไกลผัวมันก็โดน ไปบ้านออกมา มันไปหอนเมืองได้บุญ มาหอนเมืองผีอ่ะ
โอ้ย มันเดือดปานหมดจักเม็ดนี่
หลังจากที่หว่านแหไป2รอบนะคะ นี่ได้ปลาตัวเดียวนะ ไม่เป็นผลสำเร็จแล้ว ปลาตัวเล็กด้วย ทีนี้ก็ เป็นการ ทำวิธีใหม่นะคะ ก็คือการใส่มองดักปลาแล้วก็เอาเรือใส่ปลานะตอนนี้ จะได้มากน้อยขนาดไหน เดี๋ยวให้เรือกลับมาก่อนนะคะ จะถ่ายให้ดูนะ นี่เรือมาแล้วนะคะ ดูว่าได้กี่ตัว
คิดเหมือนก็ได้
เอาล้างแง่วานตัวของต้นเดี๋ยวเอาตัวหน่อยเฮากับปดเหรอเขาจะเอากัน แล้วที่เดียว เออที่เนี่ยเอาไม้ออกนั่นน่ะเออ ปดออกไม้ออกปะ
อันนี้รอบที่3แล้วนะคะ จะได้เยอะขนาดไหน พอดีว่าน้ำมันลึกอะค่ะ มันก็เลยหว่านปลาได้ปลาน้อย รอบ3นี่ได้เยอะมากเลย ดูนะคะ อันนี้เขาเรียกปลานิลหรือเปล่า
นี่ปลานิล
นี่ตัวใหญ่นะ
ปลานิล
หาแต่ตัวนี้หาแต่ตัวใหญ่มัน
ปลานิลแต่ตัวมันยังเล็กอยู่นะคะ ยังไม่ถึงปีนะปลานี่
อย่างไรเฮ็ดให้เฮ็ด มันถึงเป็นอาหาร
ถ้าตัวน้อยเราจะปล่อยลงบ่อคืนนะคะ เราจะไม่กิน เพื่อที่ให้มันโต ต่อไป อันนี้ตัวใหญ่จะเอาไว้กินนะ ถ้าตัวน้อยนั้นปล่อย
ต่อไปจังได้หนึ่ง เดี๋ยวก็คือว่า
ได้หลายอยู่นะ จากที่เราหว่านแห3ครั้งนะคะ กับใส่มองอีก1ครั้ง ก็จะได้ปลาเท่านี้ค่ะ สรุปแล้วได้ปลาเท่านี้นะ มีปลาตะเพียน ปลาทับทิม แล้วก็ปลานิลค่ะ ตัวนี้ใหญ่สุดเลยนะ ดูสิ โอเคค่ะ วันนี้ช่องแมลงปอ Channel ลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ